ข้า กำลังมองเด็กน้อยที่ครั้งหนึ่ง ข้าเคยอธิบายความหมายของโอม แต่วันนี้เขา ได้รับความรู้อันสูงส่ง เป็นก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ และข้ามืดบอดเพราะการฝึกจิตวิญญาณจึงไม่อาจเข้าใจเจ้าได้
ผู้รู้หลายคน มาหยุดที่ชุมทางสุดท้าย หลายคนก็ไปทางผิด ถ้าหากท่านอยากก้าวกระโดดจากจุดนี้ท่านต้องละทิ้งความเป็นอัตตา
มันยาก
มันง่าย ง่ายมากด้วย มันก็เหมือนการผล็อยหลับไป แล้วพอลืมตาขึ้นมา เราก็จะเห็นว่าเรานั้นตื่นแล้ว
เจ้าจะปลุกโลกด้วยความรู้ของเจ้าเหรือ
แต่คนเราจะเข้าใจ เรื่องที่เรียบง่าย โดยไร้มารยา ไร้ความอวดดี ไร้แท่นบูชา ไร้การทรมานตนไร้การบูชายัญ หรือไร้พระเจ้าได้ไหม อย่ากินใบไม้นี่ ใบไม้นี่มันมีพิษ เอานี่ไป กินสิ
ด้วยความเมตตาเจ้ายอมโน้มตัวลงมาหาเรา เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ครั้งนี้กับทุกๆคน
หนทางหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งกรรม ข้าจะแบ่งปันกับทุกๆคน โดยใช้กงล้อนี้